บอกรักแพท ณปภา กลางรายการ เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงพิธีกรมากความสามารถ ที่หลายๆคนน่าจะรู้จักเป็นอย่างดี สำหรับสาวแพท ณปภา ตันตระกูล ดาราพิธีกรอารมณ์ดี ที่โลดแล่นอยู่บนเส้นทางบันเทิงมาอย่างยาวนาน และมีผลงานสร้างชื่อเสียงอย่างมากมาย ด้านเรื่องความรักสำหรับแพท ณปภา ล่าสุดบุ๋มปนัดดา เผยกลางรายการตกมันบันเทิง เล่าโมเมนต์ไปถ่ายรายการ พร้อมมีคลิปสั้นๆว่า มีโมเมนต์แพท ณปภากับหยวนดราก้อนไฟท์หรือหยวนนิธิชัย เกิดการสารภาพรักกันกลางกองถ่ายรายการ โดยบุ๋มเล่าว่าขณะที่หยวนพูด แพทมองหยวนพูดไปก็ยิ้ม ก็มีคนแซว แพททำไมมองหยวนแบบนี้ เขาปลื้มมานาน ตั้งแต่เคยสัมภาษณ์ตั้งแต่งานเก่าๆ ส่วนหยวนก็บอกผมปลื้ม ปลื้มแพทมาก เป็นการสารภาพรักกันกลางกองถ่ายแล้วกลายเป็นหยวนก็จริงจังด้วย และล่าสุดหนุ่มหยวนโพสต์ภาพไปออกกำลังกาย พร้อมแคปชั่นหวานไปอีก ไม่มีโหมดโหด ไม่มีโหมดโกรธ มีแต่โหมดกอด